มาค่ะ กินข้าวเม่า ข้าวเม่าสั่งมา โลหนึ่งนะคะเนี่ย เขาก็น่าจะทำอ่าอย่างละครึ่งโลเนาะ มาจากอุบลค่ะ เพจข้าวเม่า ปีที่แล้วก็สั่งสั่งมาจากเพจนี้แหละ แล้วก็ ข้าวเม่าหอมๆค่ะทุกคน อยากจะชิม มาเด้อค่ะเด้อ ข้าวเม่าอุบลอยู่อ่า อันนี้รู้จักบ้านเขาอยู่เนาะ บ้านนี้เพิ่น ทำข้าวเม่าขายโดยเฉพาะค่ะทุกคน ถ้าผ่านไปอะไรนะ ผ่านไปทางตลาด พิบูล นี่ต้องผ่านบ้านนี้ ไม่ไกลจากบ้านเยลิซ่าเด้อค่ะเด้อ ข้าวเม่าหอมหอม อุ้ยหอมหอมค่ะทุกคน หอมจริงๆแต่อันนี้เยลิซ่าปีที่แล้วเนาะเยลิซ่าสั่งมาแล้วก็ แช่ช่องแข็งไว้ แช่ฟรีซไว้ ร- รสชาติเหมือนเดิมค่ะทุกคน เยลิซ่าเพิ่งกินหมดเนี่ย กินหมดแล้วก็รีบกินให้หมดแล้วก็สั่งใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ของใหม่ แต่ปีนี้ก็จะสั่งมาอ่าแช่ แช่อ่าช่องฟรีซไว้ตอนที่หมดหน้าข้าวเม่าเนาะ อันนี้ก็ อ่าสองร้อยยี่สิบรวมค่าส่ง โลน เขาก็คิดคิดค่าส่งมาแล้วแหละ <laughs> คิดในนั้น หอมหอมด้วยค่ะเด้อ อืม อร่อย อันนี้ก็จะเอาออกมาชิม ชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรากินไม่หมดเราก็ อันนี้เขาก็ซีลมาอย่างดีเนาะ พอเราออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวยูซ่าจะเอาออกมา โอ้ยเนาะ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด้อ เอา เราใส่จานนี้แหละ อันนี้ใหม่ๆสดๆค่ะทุกคน มาค่ะ อุ้ยร้อนมากค่ะวันนี้ เราก็จะเอาออกมา เอ่อ เท่าที่เราอยากกินเนาะ เดี๋ยวเรากินไม่หมดเราก็เอาไปแช่ แช่ไว้ อ่า ในตู้เย็น รสชาติเหมือนเดิมค่ะทุกคน อันนี้ก็ นุ่มๆ
Someone is detected at the front entrance door.
หอม อันนี้มาก็กินคนเดียวแล้วค่ะเนอะ ลูกไม่กินด้วย หืม อ่อนๆ อันนี้พอพอเราสั่งเขาก็จะไปเกี่ยวข้าวนะคะทุกคน เกี่ยวแล้วเขาก็มาคั่วมาทำให้เราใหม่ๆ เขาไม่ได้ไม่ได้ทำไว้นะคะ พอมีคนสั่งมีออเดอร์เขาก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำ แต่การทำงานหนักนะคะ เคี้ยวข้าวเม่า อร่อยค่ะทุกคน หอมข้าวเม่านุ่มๆ แต่เพจนี้สั่งไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าข้าวเม่าเขาอร่อย แต่เพจอื่นก็จะไม่แพง ร้อยห้าสิบมั้ง แต่ยายซ่าไม่เคยสั่งแต่ยายซ่ามั่นใจเพจนี้ เพราะว่าเรากินของเขาแล้วข้าวเม่าเขาดีจริง อืม อืม จะไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ